สวัสดีครับสมาชิกผู้รักกันปั่นจักรยานทุกท่านนะครับวันนี้ถือเป็นทริปประวัติศาสตร์ทริปหนึ่งนะครับ ที่มีการร่วมปั่นของชมรมอุบลรักษ์ชลบุรีนะฮะและชมรมอานนท์อุบลราชธานีนะครับวันนี้เราปั่น ทางเรียบกันนะครับ มี ก็เจอลูกรังเจอคอสบ้างเล็กน้อยนะครับเส้นทางก็ มาทางอำเภอกันทรารมนะครับทางไปศรีสะเกษนะครับ แล้วก็พอเลยเฉลิมพล เอ่อมาลาคำรีสอร์ทนะครับเราก็เลี้ยวขวาเข้ามานะฮะ แล้วเราก็ เข้าไปดูเขื่อนหัวนานะฮะ ที่กั้นไอ้แม่น้ำมูลนะฮะกั้นแม่น้ำมูล คล้ายๆเป็นฝายน้ำล้นนะครับ อันนี้เรา ที่ยังถ่ายทำวิดีโอนี้เป็นเส้นทางที่ เลยเขื่อนหัวนามาแล้วนะครับ แล้วก็ทะลุมาที่บ้านเชือก หลังจากกินน้ำกิน ท่าเรียบร้อยนะฮะเราก็ทะลุมาบ้านชีทวนนะครับ เส้นทางฤดูปลายฝนต้นหนาวนี่กำลัง ครึ้มนะฮะสดชื่นนะครับทุ่งหญ้า ต้นไม้เขียวนะครับ ข้าว เขียวนะฮะยังไม่ออกรวง ออกรวงบ้างก็เริ่มเก็บเกี่ยวไปบ้างเล็กน้อยนะแต่ก็ยังเขียวอยู่นะครับ ตอนนี้สมาชิก อุบลรักษ์และอานนท์นี่ ร่วมยี่สิบกว่าได้นะฮะ นะครับ ถือเป็นที่ประวัติศาสตร์ที่หนึ่งนะครับเพราะว่าเราไม่ร่วมกันนานละ นะครับ แล้วผมจะไล่ให้ดูนะฮะ จากกลางๆมานะอ่ามี มีเริ่มมีการผลักเริ่มดันกันบ้างเล็กน้อยแล้วครับ นะฮะ อ่าแล้วครับก็จึงมีบ้างครับ นะ เราก็ช่วยกันไปด้วยกันนะครับ เราไม่ทิ้งกันนะฮะตามมอตโต้นะครับ อ่าแล้วรู้สึกข้างหน้าจะมี ทางคอร์สเล็กน้อยนะฮะ ทางลูกรังเล็กน้อยนะครับซึ่งคงยังเป็นทางที่กำลังซ่อมแซม นะคงไม่ยาวมากครับ เอาละวันนี้เราก็ ก็ผสมกันนะฮะทั้งหมอบทั้งภูเขา นะครับ ตอนนี้เราก็จะออกจากบ้านเชือกนะฮะไปถึงบ้านชีทวนนะครับ อำเภอเคืองในนะจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ถ้ามีเวลาเราก็จะ ได้ดู ทุ่งข้าวนะฮะ เอาละฮะ แต่วันนี้ผมกำลังใช้ ทักษะ การปั่นเสือหมอบแบบ ไซโคคอร์ส บนทางลูกรังเนี่ยนะฮะเพราะว่ามือหนึ่งถือวิดีโอ
นั่นแน่
อ่าพี่ตุ้ยเรานี่อุตส่าห์บินมาจากชุมพรนะฮะ ก็จะมาปั่นทริปโดยเฉพาะเลยนะเนี่ย อ่าละ โอ้ ปั่นเสือหมอบมือเดียว ถ่ายวิดีโอนี่มันก็
อ๋อ อันนี้ค่ะมัน
เออหานะฮะ
เรา เราฟังเราเรือเรา
ไม่เป็นไรครับ
น่ารักดี
เอาละเอาละ น่าจะหมดละ
น่ามันน่ารักดีมันเอาเรามาส่งฝรั่ง
อ้าว
แม่เขาจะพูดไทยเนาะ
วันนี้ก็มี อานนท์ก็นำโดยพี่มุ้ยนะฮะวิทยาจันทรามนะครับ แล้วก็มี พี่ สุเตวิทย์นะฮะ กับคุณสกอตนะฮะชาวต่างชาติ ปั่นด้วยกันประจำทั้ง ทางเรียบแล้วก็แทร็กนะครับ สมาชิกอานนท์ก็มี นะฮะพี่มุ้ย มีเฮียแทนนะครับมีพี่เฮียโฮ นะฮะ มีหนุยนะช่างหนุย แล้วก็ต้นนะครับ เอ่อไม่รู้ว่าผมจะ กล่าวหมดไหมนะครับเดี๋ยวไล่ไป นะครับ สมาชิกอุบลรักษ์ก็มี กับผมนะฮะประธานชมรม อุบลรักษ์ชลบุรีนะฮะ นายแพทย์ Dr.Chaweng Likkasit.MD นะครับ แล้วก็ วันนี้มี แพทย์มาปั่นด้วย สองท่านนะฮะ ก็คือประสาทแพทย์นะคุณหมอดามอน ประสิทธิ์ภูริปรีชานะฮะแล้วก็คุณหมอ ศัลยกรรมคุณหมอธีรวัฒน์ ภาสตโรจน์นะฮะ นะครับ แล้วก็มี พี่ตุ้ยนะฮะ พยาบาลพิกิตพยาบาล พี่อุมันหัวหน้าแผนกเคหะนะครับ แล้วก็พี่เบน ฝ่ายหัวหน้าฝ่ายจัดซื้อนะครับ แล้วก็พี่อีทหัวหน้าแผนกพยาบาลดมยาสลบ
เด็กแว้นเด็กแว้น
นะครับ แล้วก็ มี น้องตุ๋มการตลาดนะครับ แล้วก็มีพี่ไทย พี่ไทยนี่ก็เป็นสามีของพี่กิตนะฮะหัวหน้าพยาบาลที่ โอ พี ดี แล้วก็พี่เตี้ยหัวหน้าฝ่ายช่างศิลป์นะฮะ ของวันลัก เดี๋ยวถ้ามีใครที่ผมตกหล่นอีกทีผมจะบอก นะครับ เอาละฮะ ผ่านสะพาน ห้วยอีก๊อกเลยฮะเนี่ยห้วยอีก๊อก นะครับ คุณหมอดามอนและคุณหมอจรคุณหมอธีรวัฒน์ก็ ตอนนี้สบาย ปั่นแบบสบายไม่กดดัน นำหน้าไปสามคนก็มี คุณสกอตนะฮะคุณสกอตได้เป็นอาจารย์สอนภาษาอังกฤษที่โรงเรียนนารีนุกูล อุบลราชธานีนะครับ แล้วก็ตามไปด้วยพี่มุ้ย นะครับแล้วก็ ช่างหนุ่ย เฮียเดวิด เฮียเดวิดฝรั่งจอมซ่าไปรออยู่ข้างหน้าแล้วนะครับ อ่า พี่เดวิด ถ่ายวิดีโอ พี่เดวิดกำลังหาบ้านเช่าอยู่ พี่เดวิดนี่แกทำงานที่แต่ก่อนทำงานที่เกี่ยวกับกาแฟที่ปากเซ เป็นทหารเก่า ได้ภรรยาคนไทยชื่อ พี่บุญมี ตอนนี้ก็มา ทำเรื่องศาสนาอาไปแล้วเนี่ย จอมซ่า เออ นะครับ ก็กลุ่มเราก็มี หลากหลายสาขาอาชีพนะครับเพราะว่าจักรยานเป็นที่รวมของคน ไม่เลือกอาชีพเลือกชั้นมานะไม่เลือกอายุเลือกเพศเลือกวัย ถ้ามีใจรักจักรยานรักการปั่น ช่วยเหลือ เอื้อเฟื้อกัน เราก็สามารถมาร่วมกันได้นะฮะ ปั่นไปคุยกันไป นะฮะมิตรภาพที่สวยงาม หลังปั่นถ้ามีเวลาก็สังสรรค์กันเลี้ยงสังสรรค์กันนะครับ อันนี้ก็เป็นทริปประจำ เป็นประเพณีประจำของจักรยานไปซะแล้วนะฮะ เป็นที่น่ายินดีว่ารัฐบาลท่านชุดนี้ท่านส่งเสริมชัดเจนฮะ มียุทธศาสตร์ เรื่องจักรยานชัดเจนเพื่อลดการใช้พลังงานประหยัดนะครับเพื่อสุขภาพ นะครับ เอาละฮะเดี๋ยวผมค่อยๆถอยลงไปนะฮะ ไปกลุ่มหลัง นะฮะเดี๋ยวจะไม่มีรูปกันที่น้อยใจ นะครับ โอ้กลุ่มหลัง กลุ่มหลังห่างเยอะเลย เห็นดีต้องวกกลับไปซะแล้ว ถ้างั้นเดี๋ยววิดีโอจะยาวเกินไป เดี๋ยวโหลดกันหน้ามืดเลย นะครับมาแล้วครับมาแล้ว